แผ่นเปลือกโลกของฉันกลายเป็นน้ำแข็งสู่ยุคน้ำแข็งของฉันอีกครั้งหนึ่งนะ และหนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านปีก่อนถึงจะถึงอนาคตของพวกเรา ไอ้แผ่นเปลือกโลกแถบเอเชียก็ได้แยกตัวออกมา กันนะดวงอาทิตย์เจ้านิวตันฉันยังคิดถึงชื่อนายอยู่เลยนิวตัน ใช่ ตอนเด็กๆฉันก็น่ารักแหละก็ใช่แล้วก็ฉันก็มีสิ่งมีชีวิตด้วยนะมันโคตรน่ารักเลยสิ่งมีชีวิตพวกแกน่ะ ใช่ และไอสิ่งมีชีวิตพวกนี้แหละ จากแผ่นดินที่เกิดแผ่นดินไหวที่มารวมตัวกันกลายเป็นภูเขาอันยิ่งใหญ่ และสัตว์อันมากมายนี้คือต้นกำเนิดของฉัน สัตว์ตัวเล็ก หนีตัวใหญ่ตัวใหญ่กินตัวเล็กตัวใหญ่ยิ่งกว่ากินตัวใหญ่ตัวใหญ่ยิ่งกว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่กินตัวใหญ่ก็นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นวัฏจักรชีวิตกินกันไปกินกันมา จนสี่ร้อยล้านปีก่อนอนาคต ทุกอย่างก็เริ่มมาเป็นอย่างดี เริ่มมีสัตว์ ปลา ปลาที่พวกมนุษย์ในสองพันล้านปีก่อน รู้เรื่องพวกนี้เนาะใช่ไหมนิวตัน ถ้าใช่นะฉันชื่อนิวตันฉันไม่อยากเป็นชื่อดวงอาทิตย์อะแต่แกก็ต้องเป็นดวงอาทิตย์ และฉันก็มีสัตว์เลื้อยคลานต้นไม้อะไรทุกอย่างที่มันโคตรดี และฉันก็มีทุกอย่างตั้งแต่ปลาไหลและฉัน ก็อยู่โลกใบนี้ แต่เกิดความเลวร้ายขึ้น ทุกอย่างมันทำลายฉัน จนไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือเพียงแค่สัตว์ที่เป็นกระดูกกันนะดวงอาทิตย์ และใช่ นายเป็นดวงอาทิตย์สำหรับพวกเรา ก็เลยทำให้โลกกลับมาดีอีกครั้งและเจ้าไลโน และไดโนเสาร์ตัวอื่นๆอีกมากมาย โอ้ใช่ไดโนเสาร์ยุคที่ดังที่สุด อย่างเช่นแบคคิโอซอรัส แล้วก็ไทเรโนซอรัสเล็ก ฮ่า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  นายคงชอบใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นก็เกิดการขยายแผ่นเปลือกโลกครั้งยิ่งใหญ่กลายเป็น โอ้ยหกสิบหกล้านปีก่อนแล้วเหรอเนี่ยแล้วเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้พวกฉันตายกันทั้งหมด ดาวโลก แย่มากตอนนั้น และใช่ก็คือปัจจุบันนี้แหละ ที่ฉันโดนเผาอ่ะนะ แต่ใครทุก ทุกคนก็จะรู้ ว่าฉันได้สร้างจักรวาลใหม่ตัวของร่างตัวเองขึ้นมา ลิง ใช่ มันมีความฉลาดและอัจฉริยะเป็นอย่างมาก แถมมันยังรู้จักการปีนต้นไม้ กินอาหาร และรู้จักการเดินที่เหมือนในยุคนั้นก่อนด้วย และนี่แหละคือเรื่องเล่าของฉัน ถ้าดวงอาทิตย์อยากฟังต่อหรือว่านิวตันนะ ก็มาถามฉันได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าอยากจะเล่าต่อให้แหละ เพราะฉัน